หมากินใบไม้พี่น้อง น้องสตางค์พาลุย เอา <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกับบ้านนี้คือเก่านะคะ ในช่องมาดามวันชาแนล วันนี้สิป่นปลาจ้า ป่นปลาสลิด ป่นปลาสลิด ผักเครื่องเคียงวันนี้ก็มีมะเขือ มีมะเขือ มะเขือเปราะ มะเขือม่วง เบิ่งแหน่พี่น้อง เขือม่วง เพกา เพกาว่าสิหั่นเป็นเร็วๆ จั่งซี้เลย เพราะว่าหยังติ เพราะว่ามันอ่อนอยู่ เพราะว่าอ่อนอยู่เนาะ อันนี้ไปเก็บมะเขือเปราะมาแต่สวน นี่ก็มะเขือม่วง มะเขือม่วงพี่น้อง เบิ่งแหน่ เอ้ย เป็นยานะ เบิ่งสิให้เบิ่งหมากลิ้นไม้ หมากลิ้นฟ้าพี่น้อง หมากลิ้นฟ้าหรือว่าเพกาเนาะ คนภาคกลางเพิ่นสิเอิ้นว่าเพกา เลยสิเอาไปฝากพี่สาวมื้ออื่น โอเคจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเรามาตำปลากันเนาะนะพี่น้อง วันกินข้าวเช้าอยู่ กินข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยง กินข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลงเนาะ มันจะบ่ค่อยกินข้าวแลงเพราะว่าหยังติบ่แม่นไดเอทอิหยังมากมายดอกพี่น้อง ถ้าอ้วนหลายเฮาสุขภาพบ่ดีเนาะ ขาคอเฮาบ่ <laughs> ขาคอบ่ไหวละ อายุหลายแล้วเลข4แล้ว ดูแลสุขภาพกันไปเนาะ ช่วงเราอยู่บ้านว่างๆเนาะ เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนป่าเฮ็ดกับข้าวกับน้ำไปเนาะพี่น้องสวนเกษตรมาดามวันชาแนลเนาะ สวนเกษตรมาดามวันก็สิมีไม้มงคลพี่น้อง ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับ นี้วันจะทำจังสี่วันสิจัดให้มันสวยงามเนาะ จัดโต๊ะอาหาร นี่ <laughs> ทำกระจอกกระแจก โอเคค่ะ เดี๋ยวมาตำปลากันเลย ตำเนื้อปลาเนาะ นี่เครื่องมือวัน สวนเกษตรยังไม่เปิดให้ชมนะคะ เดี๋ยวสถานการณ์ดีขึ้นก่อนเนาะ สถานการณ์ดีขึ้นก่อนมันค่อยสิเปิด เป็นหน้าบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาวันนี้บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มาทำแบบนี้ โอเคมะเขือเปราะเบิ่งแน่พี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่หน่วยใหญ่ค่ะใหญ่แน่โอเคค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วอัปเดตให้ดูนะคะ